ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถจับกุมผู้ต้องหาที่ขับรถขนแรงงานหลบหนีไปได้ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเร่งสืบสวนติดตามจับกุมตัวอยู่ค่ะ กรณีผู้ต้องหาขับรถขนแรงงานชาวเมียนมาฝ่าด่านตรวจความมั่นคงบ้านห้วยยะอุตำบลด่านแม่ละเมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจะมีการติดตามไล่ล่าและเจ้าหน้าที่พยายามยิงยางรถก่อนที่จะจับกุมแรงงานได้เก้าคนแต่ว่าคนขับ หลบหนีไปได้ค่ะล่าสุดพลตำรวจตรีปกประภพบดีพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากระบุว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งสืบสวนเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีก็คาดว่าจะสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้โดยขณะนี้กำลังปลดล็อกประตูรถที่ปิดไว้เพื่อที่จะเข้าไปหาหลักฐานเพิ่มก็คงไม่ยากในการติดตามผู้หลบหนีค่ะ สำหรับรถของผู้ต้องหามีรายงานแจ้งว่าในระหว่างที่มีการยิงใส่ยางรถยนต์กระสุนเนี่ยถูกแรงงานต่างด้าวทำให้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเจ้าหน้าที่จึงนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาแล้วส่วนรถยนต์ที่ตำรวจใช้ชนรถผู้ต้องหาในระหว่างที่สกัดกั้นก็ยังคงจอดอยู่ที่จุดตรวจบ้านห้วยหินฝนมีสภาพเสียหายด้านหน้ารถค่ะ